สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่ สายกาฬสินธุ์ช่องจอม ในเขตอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ ไปทางอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้จะพาสำรวจทางหลวงหมายเลขสองศูนย์แปดหนึ่ง ท่าตูมพุทไธสง ซึ่งถึงแม้จะเป็นทางหลวงเลขสี่หลัก แต่ก็เป็นถนนที่มีความสำคัญมากอีกสายหนึ่ง ในลุ่มน้ำมูล ในอีสานตอนใต้ของไทยเรานะครับ มาถึงแยกบ้านตาฮะ ทางหลวงสองศูนย์สี่ก็มาสิ้นสุดตรงแยกนี้นะครับ ส่วนตรงไปเป็นทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งห้าหรือสองหนึ่งสี่สายเก่า ไปอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด และนี่ก็คือ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์แปดหนึ่ง แยกบ้านตาฮะ พุทธไทยสงฆ์ ซ้ายโรงเรียนบ้านตาฮะ ตำบลทุ่งกุลา อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้เรายังอยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้อยู่นะครับ ซ้ายสถานีไฟฟ้าท่าตูม ทางหลวงสองศูนย์แปดหนึ่ง เป็นถนนเชื่อมสี่อำเภอในลุ่มน้ำมูลและทุ่งกุลาตอนล่าง ได้แก่ อำเภอท่าตูม อำเภอชุมพลบุรีของจังหวัดสุรินทร์ อำเภอสตึก และอำเภอพุทไธสงของจังหวัดบุรีรัมย์ โดยถนนได้เริ่มที่ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่ ที่บ้านตาฮะ ตำบลทุ่งกุลา อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ และไปสิ้นสุดที่ตัวอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ รวมระยะทางประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร โดยถนนจะเป็นสองเลนสลับกับสี่เลน บ้านโคกปูน ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ และแยกข้างหน้าทางหลวง สองหนึ่งสี่ ก็จะเริ่มใหม่อีกครั้ง แยกบ้านโคกปูน ขวาทางหลวง สองหนึ่งสี่ ไปอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ซ้ายโรงเรียนบ้านบางกระจับ สำหรับทางหลวง สองหนึ่งสี่ สายใหม่จากบ้านโคกปูนไปอำเภอเกษตรวิสัย เป็นถนนเชื่อมจังหวัดสุรินทร์และร้อยเอ็ด ที่มีความสำคัญค่อนข้างมากอีกสายหนึ่งนะครับ โดยถนนได้ผ่านกลางทุ่งกุลา เป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งแอดมินได้เคยเอาลง YouTube ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ในวิดีโอแนะนำท้ายวิดีโอนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูกันได้นะครับถนนไม่มีไหลทางอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังมอเตอร์ไซค์เป็นพิเศษด้วยนะครับซ้ายบ้านตาโต ขวาบ้านชายทุ่ง ตำบลพรหมเทพหนองตาอุ่น ซึ่งเป็นหนองน้ำที่รับน้ำมาจากแม่น้ำมูล ขวา โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม ซ้าย องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ บ้านยางมะเดิม บ้านสาโรจน์ จะมีชุมชนและโรงเรียนตั้งอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ดังนั้นควรลดความเร็วและขับด้วยความระมัดระวังนะครับ บ้านพรหมเทพ ซ้าย โรงสีสหพืชผลชุมพลบุรี ขวา เทพเทวาท่าข้าว ทุ่งกุลาเป็นดินแดนแห่งข้าวหอมมะลิของโลก มีพื้นที่ในการปลูกข้าวหลายล้านไร่ จึงมีโรงสีและโกดังข้าวขนาดใหญ่อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ และเราก็เข้าเขตอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ตรงนี้ถนนขยายเป็นสี่เลนนะครับ บ้านขาม ตำบลไพรขลา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ถนนกลับมาเหลือสองเลนอีกแล้วนะครับ บ้านท่าเรือ บ้านไพรขลา ตำบลไพรขลา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ถนนก็จะกลับมาเป็นสี่เลนอีกแล้วนะครับ ขวาที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลไพรขลา บ้านกระสัง ซ้ายโรงเรียนบ้านดู่นาหนองไผ่ ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ขวา วัดคันธลารมนิวาส จะมีป้ายระวังวัวควายอยู่เป็นระยะระยะนะครับ เนื่องจากทุ่งกุลาช่วงหน้าแล้ง จะกลายเป็นทุ่งที่ชาวบ้านใช้เป็นทุ่งเลี้ยงวัวแบบปล่อยอิสระ ดังนั้นจึงอาจจะมีวัวเดินข้ามถนนไปมาได้ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับซ้ายองค์การบริหารส่วนตำบลนาหนองไผ่ ซ้ายโรงเรียนบ้านกระเบื้อง ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์บ้านโนนตะล้าน ซ้ายโรงเรียนบ้านขวาวโค้ง ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ซ้ายชุมพลค้าข้าว ถนนไม่มีไหล่ทางอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังมอเตอร์ไซค์เป็นพิเศษด้วยนะครับ ขวา ท่าข้าวเกษมสุขพาณิชย์ ขวาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอชุมพลบุรี บ้านดู่ ตำบลบ้านดู่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ซ้ายโรงพยาบาลชุมพลบุรี เราก็มาถึงตัวอำเภอชุมพลบุรีแล้วนะครับ อำเภอชุมพลบุรีตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดสุรินทร์ มีคำขวัญประจำอำเภอคือ ชุมพลบุรี เขตทุ่งกุลา เมืองปลาไหล ผ้าไหมสวย รวยข้าวมะลิหอม งามพร้อมลำน้ำมูล อำเภอชุมพลบุรีมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบหกจุดสอง ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด เจ็ดหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น เก้า ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่บ้าน ขวาที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรี และทางหลวง สองศูนย์แปดหนึ่ง ก็มุ่งหน้าอำเภอสตึก อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ต่อไป ซึ่งแอดมินขอเอาไว้ใน อี พี หน้านะครับ เพื่อไม่ให้วิดีโอมีความยาวมากจนเกินไป ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ